วันที่เธอเดินไปจากฉัน เคยสคำจะดีกว่านี้สักคำ สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับดีค่ะชื่อนุดค่ะนุชค่ะชื่อจริงนามสกุลครับชื่อน้องนุดใจคงค่ะนุชใจคงทำอะไรอยู่ที่ไหนครับตอนนี้หลักๆเป็นแม่บ้านค่ะหักๆเป็นแม่บ้านค่ะไม่ได้ออกไปทำงานก็มีไปสอนบ้างค่ะศุกเสาร์อาทิตย์สอนอะไรครับสอนร้องเพลงค่ะอ๋อเป็นครูสอนร้องเพลงขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะพี่ยินดีครับยินดีครับเมื่อกี้ผมผมรู้สึก เสียงคุณคล้ายๆพี่ตู่นั้นที่ดามกันนะฟังแล้วแบบว่าฟังแล้วยิ้มสบายใจอะ่ะขอบคุณค่ะเสียงพูดก็ยังเพราะเลยเนาะเนาะครับผมเสียงเหมือนอพี่ตู <มา S 2> ่กนะ,ค,ะคือตัวเราเองเรา,าขอชมก่อนแล้วกันนะคะคืออารมณ์ของเพลงดีมากแล้วขอชมเรื่องความแบบรวบรวมความกล้าชนะใจตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นแม่บ้านด้วยแล้วก็สอนร้องเพลงเป็นแค่ง,งานอดิเลกหนึ่งอย่างที่เราพิสูจน์ได้ก็คือหัวใจตัวเองที่มันเข้มแข็งกว่าที่เราคิดนะคะ โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมโคชก้องครับ